สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนไปใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันกันตามมาเลยครับ มาดูซิว่าสามคำที่ใช้สั่งเครื่องดื่มในภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไรบ้าง
Hi, what would you like to drink?
I want one avocado smoothie, please. คำต่อไปนะครับ Can I get avocado smoothie, please? ประโยคต่อไปนะครับ I would like to order avocado smoothie, please. ถ้าเราต้องการถามราคา เราจะใช้คำว่า How much?
30 baht, please.
คำต่อไปนะครับ How much is it? คำสุดท้ายนะครับ How much does it cost?
30 baht, please.
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง ติดตาม EP ต่อไป สวัสดีครับ